สิบสองทีพอเนี่ยถึงไหมเนาะ โอ้ อ่า ได้แค่สิบโอ้โหสามร้อยกิโลเพื่อนๆเริ่มละ เดี๋ยวสามร้อยกิโล ใส่เข็มขัดด้วย นั่นแล้วไป
หนึ่ง สอง สี่ ห้า
โอ้ เครื่องนี้มัน เครื่อง leg press นะเพื่อนๆวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ นั่ง นั่งไปปุ๊บนะเอาหลังพิงเบาะเลยนะหลังก้นชิดเบาะนะครับไม่ลอยหลังหลังเนี่ยต้องติดเบาะไปเลยห้ามมีช่องว่างนะ แล้วก็ ส่วนการวางขา คือ ถ้าเราวางระดับตรงที่ผมวางเนี่ยวางต่ำอ่ะคือมันจะได้หน้าขาเยอะ มันจะได้หน้าขาเยอะถ้าวางขึ้นข้างบนจะได้หลังขาแต่ผมจะเอาหน้าขาผมจะวางแบบประมาณนี้แล้วก็ วางให้กว้างหน่อยแล้วหันปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับให้ออกซ้ายออกขวาให้เป็นธรรมชาตินะ คือการวางขามันต้องวางให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับผม เราเราจะไม่วางตรงอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาสเจ็บเราต้องวางอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ พอเราเรานั่ง หลังชิดเบาะขาแน่นแล้วมั่นคงแล้วเราก็ดันเลยครับ ดันปุ๊บนะครับผม เราจะค่อยๆลง เออเดี๋ยวลืมลืมปลดล็อกเราจะค่อยๆลงนะครับ แล้วก็ถึงระยะแล้วก็ดันขึ้นแต่เราจะไม่สุดนะเราจะงอขาอยู่ประมาณนี้อันนี้ขั้นที่หนึ่งละ ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขาไม่สุดนะเพื่อนๆถ้าเรายืดเหยียดขาสุดอ่ะอันตรายนะ ตอนเหยียดอ่ะเราจะขายั้งอยู่นิดนึง เอาวิธีเล่นประมาณนี้ แล้วก็เอาน้ำหนักที่พอดี อันนี้เพื่อนผมหล่อมากเลยนะ ขนาดขนาดสี่สิบแล้วมันยังไม่ยังไม่มันยังไม่หยุดหล่อนะ หล่อตั้งแต่เด็ก แต่เสียดายน้อยน้อยกว่าผมไปหน่อยนะ น้อยน้อยกว่าผมหน่อยนึง โอ้ย ได้แค่เจ็ดทีแล้วเพื่อนแต่คิวถามสงสัยต้องได้พอ <laughs> ไม่ฝืนไม่ฝืน หมดแล้ว